อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนะครับ หกโมงห้าสิบ นะครับ ไม้ปี๊บต้นนี้ เก้าเก้า พี่วินัยเอาไปแล้ว ถอนไปแล้วนะครับ ไม้ปี๊บก็นี่ ต้นที่ร้อยสี่ดอกสวย นะครับ ต้นละห้าร้อยนะครับ ค่าส่งแปดสิบ สามต้นพัน ค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ ร้อยสอง ต้นใหญ่ครับ เดี๋ยวพาไปดูถอนให้พี่วินัย วันนี้มีเจ้าเดียว นะครับ แล้วก็มีไม้เหมานี่ลูกไม้ตัวนี้ ต้นที่ร้อยสาม สามต้นเนี้ยใครจะเอาก็ขอพันบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยไปเดี๋ยวไปดูว่ามีของใครบ้างนะครับ เนี่ย ไม้ปี๊บมันจะมีอยู่ใต้ดินใต้เครื่องในเครื่องปลูกอยู่ป่ะครึ่งหนึ่ง เนี่ยข้างบนก็จะโชว์มาแค่ครึ่งหนึ่งนี่มี มีสี่สีเลยนะเนี่ยนี่ของพี่วินัยต้นที่เก้าสิบเก้า อันนี้ของพี่ดวงเดือนนะครับไม้เหมา ไม้ตำหนิอะไรไม้ตำหนินี่ของพี่ดวงเดือน อันนี้ชุดที่แปดกับสิบเอ็ดของพี่ดวงเนตร นะครับนี่ของพี่ดวงเนตร ก็ไม้ไม้ตำหนิ นะครับมีชุดที่เจ็ด นะครับชุดที่เจ็ดชุดที่เก้าชุดที่สิบนะครับมีอีกสามชุด นะครับชุดที่เจ็ดชุดที่เก้าชุดที่สิบเนี่ยมีอีกสามชุดเนี่ย นี่ชุดที่เจ็ด นะครับนี่ ก็ใช้ได้แหละมันมีต้นใหญ่ต้นเล็กผสมกันนะตีเป็นไม้ตำหนิหมดเลย นะครับเอาไปเถอะนะครับนี่ชุดที่เจ็ด ชุดที่เก้า นี่ ชุดที่เก้า แล้วก็ชุดที่สิบนะครับนี่ เป็นเป็นไม้ใหญ่ผสมหมดละมีแค่อีกสามชุดเนี่ย ใครจะรับเหมาทั้งสามชุดเนี้ยบางโตก็ ส่งให้ฟรีเลยแล้วกันเหมาไปเลยนะครับก็ส่งให้ฟรีไป นะครับมาดูไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วอันนี้ก็ยังอยู่นะไม้ปี๊บอีกอีกสี่ชุดตรงเนี้ยนะครับอีกสิบสองต้นตรงนี้ก็ยังอยู่เวิ้งเวิ้งที่หนึ่ง นะครับบางโตจัดย่อยให้ไปแล้วนะดูคลิปนั้นบางโตไม่สบายปวดหัวแล้วก็ อากาศมันไม่ดีอ่ะมันคึดคัดคึดคัดนี่ ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วมีอยู่อีกหน่อยนึงนะครับใครจะเอาไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วต้นใหญ่สวยนะไซส์สิบเอ็ดนิ้วไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วอ่า นะครับบางโตจัดชุดนะครับต้นละสามร้อยแหละชุดหนึ่งมีสามต้น นะครับ ก็ส่งให้ฟรีเลยถ้าใครจะส่งทั้งกระถางบางโตขอค่าส่งร้อยห้าสิบนะ ใครจะส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งร้อยห้าสิบ นะครับแต่ใครถ้าให้ถอนส่งบางโตส่งให้ฟรีเลย ก็ส่งทั้งกระถางเอามาร้อยหนึ่งก็ได้ปะ นะครับใครให้ถอนต้นส่งก็ ส่งให้ฟรีแล้วกัน นะครับเอาง่ายๆเนี่ยแหละสบายๆใจกันนี่ขาวดอกใหญ่นี่ชุดที่หนึ่งมีขาวดอกใหญ่ต้นใหญ่นะกระถางสิบเอ็ดนิ้ว อันนี้เนื้อนวล ไม่ใช่ไหมอ่าอ่าเนื้อนวลแล้วก็มีอันนี้อีกสีหนึ่ง นะครับนี่ มีชุดที่หนึ่ง แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์กิ่งยาวๆอยู่ต้น นะครับอันนี้ชุดที่หนึ่งต้นใหญ่ ใหญ่กระถางสิบเอ็ดนิ้วอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็ แดงลูกไม้ของเมืองโตเองนะแล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์อันนี้ นะครับแล้วก็มีสโนว์พิงค์นะครับดอกก็เพิ่งจะเริ่ม นะครับนี่ชุดที่สอง ต้นละสามร้อยนะครับค่าส่งแปดสิบ นะครับรับทั้งสามต้นเนี้ย บางโตส่งฟรี ให้ส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งมาร้อยแล้วกัน นะครับง่ายๆสบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก นะครับนี่ชุดที่สอง ชุดที่สามก็เป็นแดงอุดมทรัพย์ แดงลูกไม้ของเมืองโตเองแล้วก็ขาวดอกใหญ่นะครับชุดที่สามก็ต้นใหญ่ใช้ได้ครับกระถางสิบเอ็ดนิ้วก็ โอ้ใช้ได้แหละนะครับไม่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 ขี้เหร่เลย นะครับต้นใหญ่สวยนะครับส่งทั้งกระถางก็เนี่ยสามต้นเอาค่าส่งมาให้มึงโตร้อยเดียวพอ นะครับถอนส่งโตส่งให้ฟรีเลยนะครับนี่ชุดที่สาม ชุดที่สี่ อ๋ออันนี้เป็นขาวดอกใหญ่ทั้งต้นเลยโหต้นใหญ่มากเป็นตอเล่นรากด้วย แล้วก็อันนี้แดงตัวนี้นะครับตัวลูกไม้ที่ดอกอมดำเนี่ยที่ใบจะคล้ายๆใบพลาสติกเนี่ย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  นี่ชุดที่สี่ นะครับแล้วก็อันนี้เป็น น่าจะเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับใช่ไหมอ่าเป็นแดงอุดมทรัพย์ นะครับนี่ ชุดที่สี่ นะครับสามต้นเอาเก้าร้อย ถอนส่งส่งฟรีส่งทั้งกระถางเอามาร้อยดึง แล้วก็ชุดที่ห้ามีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้อันนี้มีเป็นตอเล่นรากเนาะอันนี้มีสามสี มีหนึ่งสีมีสองสีนะครับแล้วก็มีสามสี นะครับแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็นแดงอุดมทรัพย์ทั้งต้นนะชุดที่ห้า นะครับนี่ ก็ สามต้นขอเก้าร้อย นะครับ ถอนส่งส่งฟรี นะครับแล้วก็ใครให้ส่งทั้งกระถางก็เอามาร้อยเดียวนะครับ ใครชอบทักมามีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าชุด นะครับ ไม้ไซส์กระถางสี่ปี๊บสามต้นนี้ยังอยู่นะใครจะเอาก็ทักมา ไม้ไซส์ กระถางสองปี๊บเนี่ย ต้นละพันห้าสองต้นกันอ่ะมันโตจัดจัดคู่ไว้จับคู่ไว้เมื่อตอนเช้าอ่ะเนาะ นะครับเนี่ยสองต้นพันห้าก็ยังอยู่นะค่าส่งก็ต้นละร้อย นะครับนอกนั้นก็ยังอยู่ นะครับนี่อันนี้ก็ยังอยู่ <laughs> อันนี้สวยด้วย นะครับใครชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาแล้วกันเดี๋ยวบังโตกินยาก่อนนอน นะครับอากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นี่เย็นลงวูบเลยนะเย็นลงแบบวูบเลยเย็นลงประมาณห้าองศาเลยนะ นะครับหรือบางโตไข้ขึ้นก็ไม่รู้บางโตรู้สึกมันเย็นมาก ก็ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับนี่ไม้ปี๊บนี่สโนว์พิงค์เนี่ยสามต้นพัน ค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยเนี่ยมึงโตจัดชุดเล็กไว้เนี่ยในเวิร์กหนึ่งเนี่ยจัดเป็นเซตที่หนึ่งไว้ข้างหน้าเนี่ยหกต้นเนี่ยขอ ขอแค่พันห้าค่าส่งก็ขอร้อยห้าสิบ นะครับ มีเซตที่สองเนี่ย เนี่ยหกต้นเนี้ยก็ขอแค่พันห้าค่าส่งร้อยห้าสิบ นะครับรับสองชุดนี้ก็เหมือนเดิมที่บอกไว้ครับขอสามพันค่าส่งก็สามร้อยเพราะว่า มันขายถูกแล้วเนาะ บางคนแบบ ไม่ไม่แบบซื้อทั้งหมดก็เยอะไปก็เนี่ยจัดครึ่งให้หรือใครจะเอาต้นเดียวก็ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนี่จัดเซตไว้ นะครับใครชอบแบบไหนก็ทักมาไม้สิบเอ็ดนิ้วก็ใช้ได้นะมีอยู่ห้าชุด อ่าสามต้นเก้าร้อยนะครับถอนส่งส่งฟรีส่งทั้งกระถางเอามาร้อยเดียวพอ นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับใครชอบอะไรแบบไหนก็ ทักทายมานะครับนี่ นะครับอันนี้เป็น เพชรบ้านนา นะครับแล้วก็มีตรงนู้น นะดูดูใครจะเอาอะไรก็ดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกัน นะครับใครจะเอาอะไรก็ดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกันเดี๋ยวบังโตลงแค่สั้นๆแหละ นะครับนี่นี่เหล่าราชินีใครจะซื้อเป็นไม้เหมาก็เนี่ยต้นละห้าร้อยนะ นะครับสามต้นพันเนี่ยมีอยู่ แปดต้นตรงเนี้ยใครจะเอาเป็นไม้เหมาไปเป็นราชินีทั้งหมดเลยนะแปดต้นนี้ก็ขอ เท่าไหร่นะขอสองพันค่าส่งร้อยหนึ่งแล้วก็มีหน้าวังอันนี้มีอยู่เจ็ดต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีเจ็ดต้นตรงนี้ก็ขอสองพันค่าส่งเอามาร้อยหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นมีราชินีสามต้นหน้าวังสองต้นนั้นก็ขอพันห้าค่าส่งเอามาร้อยนึง นะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้พวกบ้านนาอะไรก็ดูเมื่อเช้าแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับบางโตขอกินยาก่อนไม่ไหวปวดหัว นะครับปวดหัวแล้วมันคึดคัดคึดคัด นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ